วันนี้จาไรน้องจาวิสสุดยอด เอ ไอ ที่ใช้ระบบปฏิบัติการรุ่นล่าสุด ประมวลผลรวดเร็วและฉลาดที่สุดในดาวโลก จะมาให้บริการข้อมูลทุกเรื่องแก่ท่านค่ะ เรารู้ทุกเรื่องที่ไม่ควรรู้และเราไม่รู้สักเรื่องที่ควรรู้นะคะ รถยนต์จากค่ายดัง volvo ที่โด่งดังไปทั่วโลกกว่าจะมาถึงวันนี้ได้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรจาไรน้องจาวิสจะเล่าให้ฟังกันค่ะ สาม สอง หนึ่ง volvo ก่อตั้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในฐานะบริษัทลูกของ เอส เค เอฟ บริษัทผู้ผลิตอะไหล่ในแวดวงยานยนต์และอุตสาหกรรมโรงงาน เพื่อนำเหล็กกล้าของสวีเดนมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและทำให้ตลับลูกปืนที่ผลิตเพื่อส่งขายในตลาดสหรัฐอเมริกา แต่ขายไม่ออกนั้นไม่สูญเปล่า ส่วนชื่อมาจากภาษาละตินหมายถึงการหมุนหรือขับเคลื่อนเพื่อสื่อถึงการเป็นพาหนะทนทานในภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยภูเขาและสภาพอากาศอันหนาวเหน็บของสวีเดน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า รุกตลาดสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกผ่านการนำเข้าของนักธุรกิจค้าปลีกชาวอเมริกัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า volvo เริ่มเป็นที่รู้จักผ่านจุดขายด้านความปลอดภัย หลังติดตั้งเข็มขัดนิรภัยแบบ สาม จุดจากนั้นตลอดยุค หกสิบ ก็ดังไปทั่วโลกหลังรถรุ่น พี หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ รถสปอร์ตขับเคลื่อนล้อหลังเป็นพาหนะคู่ใจของโรเจอร์มอร์ในเดอะเซนต์ทีวีซีรีส์แนวสายลับเรื่องดังยุคนั้น ข้ามมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า volvo กลายเป็นแบรนด์ในเครือฟอร์ดผ่านข้อตกลงการซื้อกิจการมูลค่า หกพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ราว สองแสนหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท เช่นเดียวกับแบรนด์รถหรูอื่นๆ อย่างจากัวและแอสตันมาติน แต่เศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกในปี สองพันแปด ซึ่งเริ่มจากวิกฤตสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์คุณภาพต่ำในสหรัฐอเมริกา ทำให้ฟอร์ดต้องตัดสินใจขาย volvo ในราคาขาดทุน ท่ามกลางข่าวว่าค่ายรถยักษ์ใหญ่หลายแห่งให้ความสนใจ แต่ที่สุดเป็นจีลี่แบรนด์รถจีนที่แทบไม่มีใครรู้จักในระดับนานาชาติณขณะนั้นเข้ามาซื้อกิจการ volvo ต่อจากฟอร์ดด้วยเงิน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐหรือราว ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านบาทในปี สองพันสิบ พร้อมพ่วงภาระหนี้อีกไม่น้อยที่ volvo ยังค้างจ่ายแม้ช่วงแรกต้องเผชิญแรงเสียดทานมากมาย แต่ที่สุด volvo ก็อาการดีขึ้นตามลำดับ ปี สองพันสิบเอ็ด volvo ทำยอดขายทั่วโลกได้ราว สี่แสนห้าหมื่น คันเพิ่มขึ้น หนึ่งแสน คันขณะที่ยังไม่พ้นช่วงตกต่ำเมื่อปี สองพันเก้า จากนั้นแบรนด์ดังของสวีเดนก็ได้รับแต่ข่าวดีด้วยยอดขายที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง จนปี สองพันสิบแปด ยอดขายทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้นเป็น หกแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสาม คันพร้อมตำแหน่งแบรนด์รถยนต์มูลค่าสูงสุดอันดับ สิบสอง ของโลกและแบรนด์ระดับท็อป สาม ของสวีเดน มีแบรนด์ลูกในเครือ Volvo Group อยู่พอสมควรเช่นแบรนด์รถบรรทุก ยู ดี Truck และแบรนด์รถไฟฟ้าโพเลสตานอกจากนี้ยังมีลิงก์แบรนด์รถหรูเครื่องแรงที่พัฒนาร่วมกับจีลี่ นอกจากนี้ Volvo ยังมีลักสตาร์ทอัพด้านการชำระค่าบริการต่างๆโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับการบำรุงรักษารถยนต์ผ่านบัญชีดิจิทัลเป็นบริษัทในเครือกำลังพัฒนาขับเคลื่อนอัตโนมัติและรถพลังงานไฟฟ้าอีกด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวของ Volvo